สวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับผม พาพี่น้องมา ดูงานครับ กับเสี่ยไพศาลครับวันนี้ เสี่ยไพศาลชวนมาดูงานนะครับ เป็นงาน รื้อตอยูคาครับ รื้อตอยูคา รื้อตอไม้ครับ เคลียริ่ง นี่ครับตีป่า เป็นงานของ บริษัทนะครับ แบ็คโฮครับหมูมาตี ขุดตอ ขึ้นมากองแล้วก็ ไฟเผาครับ เตรียมเอาไฟเผานะครับ ไถเสร็จก็ลงผานสามครับ ไปลง ลงผานหกนะครับนี่ ผานหกตีนะครับ นี่เขาลงผานสามเรียบร้อยครับเนี่ย ผานบุกผานสามผานสี่ครับ แต่ว่าแท็กเตอร์ที่นำมาใช้ ส่วนมากก็จะมีแต่แท็กเตอร์ใหญ่ๆครับรถไถคันใหญ่ๆแบบนี้ครับ โอ้คันนี้ใบแตกไปหนึ่งใบครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ อ่ารื้อแล้วก็ไถแล้วนะครับเนี่ยไถเตรียมตัวที่จะปลูกนะครับ นี่ เสี่ยไพศาลครับเป็นคนพามาดูงาน อ่าสารวัตรจะได้มาขุดอยู่พี่ละแนวแนวแนวอยู่พี่ละ
ครับผม
ใครอยู่ได้แปลงใกล้ๆกัน
เอาม่วนนำกันนี่ล่ะครับ มีงานมีหยังก็เฮ็ด <laughs>
<laughs> ได้แปลงใกล้ๆกันครับกับของเสี่ยไพศาลครับ ไปไปขุดให้เบิ่งดูบัดนี้
ครับผม ไป
ไปเฮา แล้วตัวเนาะธุระเฮาถาม หัวหน้าเพิ่นแล้วแล้วครับ หัวหน้าทีมงานเพิ่น ทีมนี้ก็ เอ่อทั้งแมคโครขุดด้วยแล้วก็ไถด้วยนะครับ ไถด้วยแต่ของเรานี่ รถไถเรามันคันเล็กไป <laughs> มันไหวไหมมันจะไถ อ้าวเอาแล้วพี่น้อง <laughs>
อืมผมบ่ได้ฟ้าว
เดี๋ยวเสียไพศาลถ่าก่อนเด้อ มาเจออะไรพอดีครับพี่น้องให้ดู ติดแล้ว โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน อืม ถอยก่อนครับอ๋อ โอ้โห ไปไหม ไปครับไม่เหลือครับโอ้โหแรงจริงครับ เอ็ม เก้าห้า เออ <laughs> เฮ้ยแน่นอนแน่นอน <laughs> คันหน่อยดึงคันใหญ่คือแห้งแท้ <laughs> อันมูนี่มูนี่แผนก แผนกมาหยอดน้ำบ่เนี่ย
รดน้ำครับรดน้ำ
โอ้ หดน้ำ หดน้ำทุกต้นนี่แม่นบ่
นั่นครับเขาบอกว่าตายครับ
เอา โอ้เป็นสั่นจ้ะ เอา
น้ำเต็มยังน้ำเต็มถังเลยครับ เราไม่ติด
อืม ต้องหดน้ำบ่ติ
แรงแท้รถไถน่ะ ที่แห้งแท้รถไถน่ะ ติดบ่
แปลงนี้แปลงที่ ปลูกแล้วครับผมปลูกเสร็จแล้วครับอันนี้ก็ เอ้ามันต้องมาหดน้ำจังซี่ด้วยบ่เสีย
เนี่ยครับหัวหน้าแล้วก็ไถครับ
บ่หดคันบ่หดมันสิตายบ่
ตายแล้วครับ มันแรงไปนานเนาะ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นต้องหดตลอดแม่นบ่นี่จนกว่ามันสิใหญ่
โอ้ถึงว่า มันสิติดจนต้นมันแข็งแรงไป
โอ้จนกว่าต้นมันแข็งแรง ซ้ำใดจั่งค่อยว่าแข็งแรงบ่เนี่ย
คือว่ามันติดอะไร
มันติด อืม
คือว่ามันติดเพราะว่าเพิ่งปลูกไปได้สามสี่หมื่น
โอ้หดซุมื้อแม่นบ่นี่
เดี๋ยวจะ
หรือว่าจักมื้อเทื่อหนึ่ง
จะงดตามความแห้งครับ
อืม
แล้วแต่ สามสี่หมื่นใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ฝนมาแล้ว
เห็นว่ามันเหี่ยวไตเห็นไหมครับ
เออ
ต้น
ต้นใดเหี่ยวตายก็เอามาอ่าเปลี่ยน
นี่ครับ
นี่แผนกปลูกครับ ไปเฮาไปเบิ่งกัน หม้องขุดตอเฮาบัดนี้
งานไม่มีเงินก็ไม่มีเลี้ยงลูกน้อง
บ่ได้ชวนอีหลามานำเว้ยมื้อนี้
ก็ส่วนเรามาเนาะ เราจะตนเรามานางตัก เพื่อนเราไปหางเป็นอย่าง
อ่าพามาย่างตากแดดอยู่เนี่ย
เพื่อน
นี่เป็นแปลงที่เสี่ยไพศาลทำครับ นี่ เพียมีฮอด ปื้ยรถนอนครับ รถนี่นี่
คลาสสิก
มีไว้ถ้านอนอย่างเดียวเลยแม่นบ่เนี่ย
นะครับ
คือย่าง
อืม
เครื่องครัวอย่างนี้เห็นเบิดเลย
เด้
คือย่างล่ะ
ฮึ รถบ้านครับนี่คือรถบ้าน
งานครับ
ลากตู้คอนเทนเนอร์ไปนำเลยตัวนี้
เพราะว่าจะไปหาซื้อรถบัสเก่าอยู่สองสามแสนได้ไว้นอนคนเครื่อง เอาเอาเอาบ่ออกไปเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยบ่
เอาแบบ
เอาบ่ออกไปเลยเขาขนของขึ้นหันเลยเฮ็ดห้องน้ำใส่เลย
เอ อ
อืม
สองแสนนึงเดี๋ยวนี้
เจ้
ครับ
เอาแบบบ่ต้องมีเคียงก็ได้
บ่บ่บ่เอา ก็เอา
เอามาตกแต่งไม้ข้างนอก
หาซื้อเอาคันเก่าๆ
เอาของเราคนเดียว
แล้วก็ มาถอดเบาะออกแม่นบ่
แม่นครับ
ถอดเบาะออกถิ้มเบิด
แม่นครับ
อืมงาม
ไว้ท่าเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังในหั้น
แม่นครับ
นอนพร้อมเลย แจ๋วความคิด
หาหาแม่ครัวไว้จักคนหนึ่ง
<laughs> แม่ครัวมาพร้อม เอ้ย เอา
ครับเรียกคนนี้
บ้านเคลื่อนที่
ยังโสดเด้ครับนี่เสี่ยไพศาลนี่ยังโสดเด้ครับ สาวๆใดที่ ว่างก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อ
<laughs>
<laughs> หนุ่ม
หนองพลพิสัย
โพนพิสัยหัวใจ เอ่อ หัวใจหยัง
หัวใจบ้าบิน
อืม
จอนี้ก็ได้มั้งครับ ยังออก
หนุ่มโพนพิสัยครับ หนุ่มโพนพิสัยหัวใจสิง <laughs> หนุ่มโพนพิสัยหัวใจสิงครับ
หนุ่มเบื้องพญานาค
อืม ลูกน้อง ที่มารอบก่อนนั่นอยู่นำกัน เอิ้นน้องชายไปไสเกาะ
ก็ไปเปิดร้านยางนะครับ
โอ้น้อง
ปิดร้านยางช่วงโควิดบ่มีเงินใช้บาท
ติ
ก็ไปเปิดขายยางก็
โอ้ เขามีอันนี้ด้วยครับ มีแนวคีบพร้อมตั่วนี่
แม่นครับ
ของเราบ่มีแนวคีบเราเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เคลียร์อย่างเดียว
เคลียร์อย่างเดียว โอ้ เฮ็ดใส่จั่งใดวะเฮ็ดแนวคีบนี่
เรามีรายแยกเด้เราเลยต่อได้
อ๋อ
ของเราบ่มีรายแยก นี่อันนี้ที่แรกเลยไอ้เฮ็ดแถวเดียว
ไส
ผมเฮ็ดคูนี่แล้วก็คือแบ่งนี่แล้วเอาแต่รถไถมาตุ้มหมดเลย เอารถไถมายู่หน้ายู่หลังแม่ไอ้
ติ อันนี้รถของเสี่ยไพศาลครับ พี ซี สองร้อยขีดหกครับ รุ่นหกครับคันนี้
กระจกหน้าแตก
ฮะ
น้องชายไปมายู่ไม้อยู่ป่าข้างบน ยู่ไม้แห้งยืนต้น
อืม
โกกิกนะครับ
ติ
ยู่ไปมันฟาดกลับมากระจกแตก
ติ
กระจกหน้า
เดี๋ยวเบิ่งคันคาบก่อนนะ
ครับอันนั้นเสียซาดา
ฮะ
อันนั้นเสียซาดา
โอ้ยคันนั้นนั่นบ่ เจ้าของรถตัวนั้นบ่ไอ้
ของซานี่
ฮะ
คือคันซานี่ครับคัน
ไสซานี่อยู่ไสบัดนี้
เราบ่มา เอาไปบ้านไปเฮ็ดงานอยู่บ้าน
อืม อ๋อเอาคันน้อยมา
แล้วคันน้อยกับคันกระตัวมาสองคันแล้วมีแมคโครสามคัน
ติ
เออ
อืม คันนี้เราไว้เฮ็ดงานอยู่พู้นโอ้โฮควัน
อันนี้เพิ่นแต่งเขียบใส่เพื่อไปเฮ็ดงานนี่โดยเฉพาะเลย
ติ แสดงว่างานหมู่เจ้าเหลือแต่สุมแม่นบ่นี่
ผมครับอันแปลงนั่นน่ะถ้า ถ้าอ้ายบ่อยากมาเฮ็ดก็ผมก็สิได้ไปเฮ็ดเอา
ตัวใดตัวอันนั่นน่ะ
หาสิบสองไร่ ถ้าอ้ายมาเฮ็ดก็ ไปเฮ็ดนำกัน
อา
แต่ว่าผมยกให้อ้ายเฮ็ดเลยผู้เดียว แต่นั้นถ้าเฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียวเลยครับมันจะ ค่อยสิคุ้ม
อืม
รู้ตัว
ที ซี ร้อยยี่สิบรุ่นหก ร้อยยี่หรือร้อยนี่
ไม่เกียรติผมว่าร้อยครับในในนั่น
อ๋อร้อยดินี่เนาะเดี๋ยวเบิ่ง
ร้อยติดสติกเกอร์นะคือ
เพราะว่าดูจากแขนนะครับเป็น เป็นตัวร้อยครับ
เถ้าแก่ขับเอง
อ่าเถ้าแก่ขับเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
อืม
ลูกน้องไปทหารหมดแล้ว
อ่า อันนี้คือหยุม มันสุมยากนำมัน มันสุมใหม่ยากนำขี้ดินนี่แหละเนาะ
แม่นครับได้ดีหน่อย
อันอันนี้พากันขุดไว้แต่โดนไปนี่
เดือนนึงครับผม
เดือนหนึ่งแล้ว อืมแต่ช่วงโทรไปหาผมพุ่นบ่ แม่นบ่
เดือน
อืม
เดือนเก้าครับ เฮ็ดแล้วก็เลยมาพัก
ครับ สวัสดีครับผม <laughs>
เฮ็ดแล้วก็มาพักก็เลย
เออ
หาก็ขึ้นมาใส่สาม
เป็นจั่งใดครับคือ
ไหนๆครับ
เทิงหยุมเทิงก้นแท้ <laughs> หยุมได้ก้นได้ <laughs> เฮ็ดดีแท้ ต่อใส่ลายแยกกันบ่ครับเนี่ย
ครับรายละเอียดเก่า
ตัวบั้งกระบอกเนี่ย
รายละเอียดเก่า
อืม ต้องเหยียบนำบ่ครับ ต้อง
บ่เหยียบก็ได้นั่นก็ได้
ตัวหยุมตัวหยุมนี่ใช้อิหยัง
ใส่ใส่ให้เราเดือด
อ่าบ่มันเป็น control ต่างมันต่างหากแม่นบ่
มันเป็นลายแยกเก่า
อ๋อเหยียบเอาแม่นบ่
เหยียบก็ได้
อ๋อ
แต่เขาสิ แล้วแต่นั่นนะ
ครับ
แต่เขาบ่มักเหยียบเขาก็เอาขึ้นเอาปุ้งกี้คีบออก
ปุงกี้งับเข้ามาใส่กับตัวนี้เอา
ครับ ครับ
อืม
มันก็ง่ายอยู่
ครับ
ให้เขาเอารถไถต้อมต้อมต้อมเขาอยู่
เอ่อ
เอารถไถต้อมเขาดินเขามาหลาย
แปลงนี้จักไร่ครับเสี่ยนี่แปลงนี้แปลงเดียวนี่
ยี่สิบสี่ครับ
บ่แปลงนี้แปลงเดียวนี่ไหม
ว่าเป็นแปลงเดียวผมครับ
โอ้
แต่ว่าอันนี้ยี่สิบไร่ครับผม
ยี่สิบไร่
ตัวนั้นก็ประมาณสี่สิบไร่
อ่า
เราจะโดน
อืม ว่าบ่เนี่ย
ครับ
เอาเสี่ยสิดับเครื่องกลับบ้านแล้วบ่บัดนี้
ว่าที่พวกที่เราของผมก็ถึงว่า
ติไป
เดินเบาไว้แล้วโดนแล้ว
ย่างแต่น้ำมันไก่โคตรข้ามไป
ให้โชเฟอร์เราโทรหาโลด เบอร์โทรผมให้ให้เลา
อยู่อำเภอเมืองนะครับได้
ครับ
เราไปสนไหนครับบ้านนั่นน่ะ
เอ่อ
หนึ่งรถใต้
ไปเส้นเรือนจำมัน
ผมไม่สน
ครับ
ออกไปทางเนาะเอออำเภอ
ครับ
ไปทางอำเภอ
เออ
ผมปรับปั๊มไว้สูงๆยังไงมันก็เลยอยากโดดเนี่ย ปรับเอาไว้นะครับ
อืม เออ รถเถ้าแก่ขับเองครับ อืม เคลียร์เสร็จแล้วก็ อ่าได้เผาด้วยครับผม อันตอนขุดนี่มันบ่ยากหรอกพี่น้อง เออ เพราะเครื่องมือเรามันขุดได้อยู่แล้วครับ ตอนที่ เคลียร์ลิงนี่มันง่ายครับ มันยากไอ้ตรงที่รอมันแห้งนี่แหละเผาครับ ทีนี้พี่น้อง อืม แต่ว่าช่วงนี้ก็ ช่วงเราไม่มีงานครับ เสี่ยไพศาลชวนมา อ่า ก็เลยจะให้สารวัตรครับมา อ่า มาทำด้วยครับผมมาทำด้วย เหลืออยู่ห้าสิบกว่าไร่ครับ จงไว้ซุปเปอร์ยาวโดยเฉพาะเพื่อนอ่าห้าสิบกว่าไร่ครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ หน้างานก็ประมาณนี้ครับ เป็นตอไม้ยูคาครับผมยูคาลิปตัสนะครับ เขียนลิงนะครับ แล้วก็ เอา ตอไม้นี่มารวมๆกันนะครับ แล้วก็เตรียม เผาครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมครับผม มีคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ